พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับสำหรับการ ประกาศเชิญชวน ให้มีการรวมตัวกันในวันนี้นะครับ 16 กันยายน ก็มีกลุ่มเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย มีการนัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณสกายวอล์กนะครับแยกปทุมวันในวันนี้เวลา 15 นาฬิกา นะครับแล้วก็จากการข่าวอย่างที่ท่านรองโฆษกได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้ กลุ่มทะลุแก๊สนะครับคงจะมีการรวมตัวกันที่บริเวณสามแยกดินแดงในช่วงเย็นวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอเรียนเตือนว่า พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด การดำเนินการการรวมตัวการ มั่วสุมหรือการชักชวนให้มีการรวมตัว ในลักษณะที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโรค จะเป็นความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อ นะครับซึ่งในส่วนนี้กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการรักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนอื่นๆสำหรับการดำเนินการในการรักษาความสงบเรียบร้อย ในเมื่อวานนี้วันที่ 15 กันยายนนะครับโดยพื้นที่ที่สำคัญคือพื้นที่ สามแยกดินแดงนะครับ ยังคงมีการก่อเหตุ ความไม่สงบเรียบร้อย อยู่เช่นเดิม นะครับโดย กลุ่ม บุคคลที่ใช้ชื่อว่าทะลุแก๊สและอื่นๆนะครับมีการขว้างปาสิ่งของ นะครับมีการจุดพลุเพลิงพลุไฟ การปาระเบิดแสวงเครื่องไปบอมใส่สถานที่ราชการ และสถานที่อื่นๆรวมทั้งโรงพยาบาลทหารผ่านศึก และสถานศึกษาในบริเวณนั้น นะครับมีการทุบทำลายสิ่งของที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทรัพย์สินที่ใช้เพื่อสาธารณะและทรัพย์สินของพี่น้องเอกชน นะครับและมีการก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่พี่น้องประชาชนด้วยประการอื่นๆไม่ว่าจะมีการนำสิ่งต่างๆมากีดขวางการจราจรนะครับมีการจุดไฟ นะครับเพื่อทำให้เกิดความเดือดร้อนในการสัญจรไปมามีการโรยตะปูเรือใบในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการรักษาความสงบเรียบร้อย และได้ทำการจับกุมนะครับผู้ที่กระทำผิดจำนวนทั้งสิ้น3คน นะครับโดยมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าสมคบกันตั้งแต่10คนขึ้นไป นะครับก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง และเมื่อเจ้าหน้าที่ได้สั่งการให้ยุติแล้วไม่ยุติ นะครับอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 215 และ 216 และยังเป็น ความผิดตามพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่ออีกส่วนหนึ่ง นะครับนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ในส่วนนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านได้ประชุมนะครับข้าราชการตำรวจที่มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับใน รูประดับเป็นกองพันกองร้อยเรียบร้อย นะครับมีการจัดเตรียมกำลังนะครับสำหรับรักษาความสงบเรียบร้อยในภาพรวมตามสถานการณ์การข่าวเรียบร้อยครับ
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ณตอนนี้เนี่ย ปฏิบัติเนี่ยตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา นะฮะ ภายในกรอบของกฎหมายนะฮะ ซึ่งขณะนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ในภาวะกดดัน นะฮะแล้วก็การปฏิบัติเนี่ยอาจ จะเกิดอันตรายกับเจ้าที่ผู้ปฏิบัติเองหรือประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะ ซึ่งโดยข้อเท็จจริงเนี่ยเราจะเห็นว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนอกจากมีการใช้อาวุธเนี่ยทำร้ายเจ้าที่และกระทบกับประชาชนแล้วเนี่ย ยังมีการเผาทำลายสิ่งของและสถานที่ที่สำคัญ นะฮะ ก็มีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ยังยืนยันว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็ยังปฏิบัติหน้าที่ภายในกรอบของกฎหมายอยู่นะฮะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยผมก็พูดหลายครั้ง นะฮะเจ้าที่ตำรวจก็ยังใช้แค่เครื่องมืออุปกรณ์นะฮะที่ได้รับอนุมัติตามมติครม.ซึ่งไม่ถึงแก่ชีวิต นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันนะฮะเจ้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ปฏิบัติภายใต้คำสั่งของผู้บังคับบัญชา นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนการปฏิบัติอยู่แล้ว ถ้าประชาชนหรือใครเนี่ยที่คิดว่าตัวเองได้รับผลกระทบ นะฮะจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้นะฮะ ก็ อย่างที่ผมนำเรียนนะฮะก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพรกฉุกเฉินนะ กฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะฮะครับ
ครับอย่างในวันนี้ฮะจะมีผู้ที่ระบุว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย2คนเนี่ยไปร้องเรียนกับทางตร.ว่าไม่ใช่ผู้ชุมนุมแต่ว่า ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็ยินดีฮะอย่างที่ผมบอกครับว่า ใครก็แล้วแต่นะฮะถ้าเกิดคิดว่าตัวเองได้รับผลกระทบนะจากการปฏิบัติของเจ้าที่เนี่ย เขามีสิทธิ์ตามกฎหมายนะฮะก็เขาสามารถใช้สิทธิ์ได้ ครับก็เขาก็
เรา
ไปพบก็เราก็ตรวจสอบนะฮะให้ได้ข้อเท็จจริง ครับผม
ต้องจำแนกไหมครับว่าเป็น สถานะของเขาในขณะนั้นเป็นใครยังไงกันแน่
ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริงครับเพราะว่าเขามาแจ้งเสร็จเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่าเหตุมันเกิดขึ้นที่ไหนอะไรยังไง นะครับ